จากกรณีข้อพิพาทของบิวจักรพันธ์พุทธาหนึ่งในนักแสดงนำ KinnPorsche The Series และคู่กรณี ปอยพัชยมนทีวสุเจริญ อดีตแฟนสาวและนักเขียนนิยาย KinnPorsche The Series และล่าสุดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 บิวได้ออกหมายเชิญสื่อมวลชนณศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 14 นาฬิกาเพื่อเตรียมนำหลักฐานยื่นฟ้องต่อศาลร้องขอความเป็นธรรม หลังถูกคู่กรณีแฉพฤติกรรมด้านลบในอดีต จนส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานและชื่อเสียง โดยหมายเชิญสื่อได้ถูกโพสต์ผ่านบัญชีผู้ใช้ Facebook ลักษิพร ฤกษ์สะอาด โดยมีเนื้อหาระบุว่า วันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา บิวจักรพันธ์พุทธา นักแสดงจากซีรีส์ KinnPorsche The Series พร้อมด้วยทนายรณกฤษศรีเปรมหทัยนำเอกสารและหลักฐานทั้งหมดเพื่อเข้ายื่นฟ้องต่อคู่กรณีณศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อแสดงความบริสุทธิ์และร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกคู่กรณีแฉพฤติกรรมด้านลบในอดีต จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลทำให้ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงและส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงาน